สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาพระสูตรที่น่าสนใจมากนะครับ ชื่อว่าโลมะสกังคิยภัทเทกรัตตสูตร
ค่ะ เป็นพระสูตรที่พูดถึงแนวคิดเรื่องการเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ
ใช่ครับ ฟังดูดีมากเลย ราตรีหนึ่งเจริญเนี่ยมันหมายถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่ละคืนให้มันแบบดีงามเจริญอย่างแท้จริง
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากตัวพระสูตรโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะลองสกัดแก่นคำสอนสำคัญ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้ชีวิตยังไงถึงจะเรียกว่าดีงามในแต่ละวัน โดยเฉพาะเรื่องการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มีที่มาที่ไปน่าสนใจนะคะ เริ่มจากเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่ท่านไปเจอเทวดาตอนกลางคืน
อืม น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
เรื่องเริ่มที่พระเถระรูปหนึ่งชื่อพระโลมะสกังคิยะ ท่านอยู่ที่วัดนิโครธาราม เมืองกบิลพัสดุ
ค่ะ
คืนหนึ่งเนี่ยเอ่อมีเทวดาองค์หนึ่ง ชื่อชันทนะเทวบุตร มาปรากฏตัวแล้วก็ถามท่านเรื่องอุเทศละวิพัง
อืม อุเทศกับวิพังก็คือบทสรุปกับคำอธิบายขยายความใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับบุคคลผู้มีราตรีหนึ่งเจริญนี่แหละครับ
แต่ประเด็นคือ ทั้งพระทั้งเทวดาเนี่ยเอ่อกลับจำส่วนที่เป็นอุเทศกับวิพังไม่ได้
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่ว่าจันทนะเทวบุตรเนี่ย ท่านจำส่วนที่เป็นคาถาหรือบทกลอนที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญได้
อ๋อ
เพราะท่านบอกว่าเคยได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย ตอนที่พระองค์ไปแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
โห งั้นคาถานี้ต้องสำคัญมาก ๆ เลยสิครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเนื้อหาเป็นยังไง
ได้ค่ะ คาถานี้มีความหมายลึกซึ้งนะคะ กล่าวไว้ประมาณว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง
อืม คือ ไม่อาลัยอดีต ไม่กังวลอนาคต
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อว่า สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง
ชัดเจนมากครับ
แล้วก็เน้นที่ปัจจุบันค่ะว่า ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิด
เห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลน อืม
และส่วนที่สำคัญมากๆเลยคือ พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะพึงรู้ความตายในวันพรุ่ง
โอ้โห ตรงนี้เหมือนเป็นคำเตือนใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าความผัดเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย
ไม่มีใครต่อรองกับความตายได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็สรุปว่า พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติเป็นอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ
ครับผมเข้าใจแล้วครับ คือต้องอยู่กับปัจจุบัน เห็นตามจริง ไม่หวั่นไหว แล้วก็ต้องขยันด้วย
ใช่ค่ะ ครบเลย
หลังจากเทวดาให้คาถาแล้วก็หายไปใช่ไหมครับ แล้วพระโลมสังคิยะทำยังไงต่อครับ
ท่านก็เลยเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยค่ะ ที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี เพื่อจะทูลถามถึงอุเทศกับวิภังค์หรือคำอธิบายเต็มๆของคาถานี้
อ๋อ ไปหาต้นแหล่งเลย
ค่ะ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันว่าคาถาที่เทวดากล่าวมาเนี่ยถูกต้องแล้ว
ครับ
แล้วพระองค์ก็ทรงอธิบายขยายความเพิ่มเติมให้ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ
ขยายความว่ายังไงบ้างครับ โดยเฉพาะตรงที่ว่าคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วกับมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงเนี่ย
ค่ะ พระองค์อธิบายว่าการคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่คิดถึงเฉยๆนะคะ
ครับ
แต่หมายถึงการไปนึกถึงขันธ์ห้าในอดีต คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะคะ ประสบการณ์เก่าๆของเราเนี่ยด้วยความเพลิดเพลิน ยึดติด หรือว่าเสียดายมัน
อ๋อ คือมีอารมณ์ร่วมเข้าไปด้วยไม่ใช่แค่ระลึกเฉย
ใช่ค่ะ ส่วนการมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็คล้ายๆกัน คือการไปวาดฝันถึงขันธ์ห้า หรือประสบการณ์ในอนาคตที่อยากให้เป็นด้วยความเพลินใจเหมือนกัน จิตมันก็ลอยไป
ๆ ครับ แล้วหัวใจสำคัญที่ว่าเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนล่ะครับ อันนี้คือยังไง
อันนี้คือการมองเห็นสภาวะธรรมหรือขันธ์ห้าที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยตามความเป็นจริงเลยค่ะ
ตามจริงคือ
คือเห็นว่ามันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ ที่เรียกว่าอนัตตานะคะ
แล้วการเห็นแบบไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนเนี่ย มันต่างจากคนทั่วไปยังไงครับ
อ๋อ ต่างกันตรงนี้ค่ะ คือปุถุชนหรือคนทั่วไปเนี่ยมักจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าหรือประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นตัวเราเป็นของเรา
ครับ
พอสิ่งที่ชอบหายไปก็ทุกข์ เจอสิ่งไม่ชอบก็ขัดใจ จิตมันก็เลยหง่อนแง่น คือหวั่นไหวไปตามเรื่องราวต่างๆ ได้ง่าย
อือหือ
แต่เอ่ออริยสาวกหรือผู้ที่เข้าใจคำสอนแล้วเนี่ยท่านจะเห็นสิ่งเหล่านี้แค่เป็นปรากฏการณ์ธรรมดา เกิดขึ้นดับไปไม่เข้าไปยึด
ครับ
จิตใจท่านก็เลยมั่นคงไม่หวั่นไหวที่เรียกว่าไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนนี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรายืนดูคลื่นกระทบฝั่ง แต่เราไม่ได้ลงไปอยู่ในทะเลให้คลื่นซัด ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่มีอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมาก คือพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะพึงรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ อันนี้เน้นเรื่องลงมือทำเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อันเนี้ยเป็นการย้ำเลยว่าเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือลงมือปฏิบัติเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมต้องเดี๋ยวนี้ครับ
เพราะชีวิตมันไม่แน่นอนไงคะ ความตายอาจจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครรู้ การผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
จริงด้วยครับ
การจะเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญเนี่ยก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องความคิดหรือทัศนคติอย่างเดียว แต่ต้องมีความเพียรจริง ๆ ด้วย ต้องขยันไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนเลย
เพื่อฝึกสติ ฝึกปัญญา ให้มันทันปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ฝึกให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญเนี่ย ก็คือคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ ด้วยความเข้าใจจริง ๆ เลย
ค่ะ เข้าใจว่าอะไรๆมันก็ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน
ไม่ปล่อยใจให้จมกับอดีต ไม่เพ้อไปกับอนาคต แล้วก็ต้องขยันด้วย
ใช่ค่ะ มีความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน ทุกๆคืน ทำให้แต่ละช่วงเวลามันมีคุณค่า มีความเจริญทางปัญญาจริง
ครับผม ชัดเจนมากครับ
ๆ ค่ะ ซึ่งพอเราเข้าใจหลักการแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ
คือในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ เนี่ย การฝึกเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันแบบไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลน หรือว่าไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เราจะเอาหลักการนี้ไปปรับใช้จริง ๆ ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ยังไงบ้างคะ เช่น สมมุติ เวลามีคนมาวิจารณ์เรา หรือเวลาเราเจอเรื่องผิดหวัง หรือแม้กระทั่งตอนที่เราสำเร็จมากๆก็ตาม
อืม น่าคิดครับ จะทำยังไงให้ใจเราไม่งอนแง่นไปกับเรื่องพวกนั้น
ใช่ค่ะ จะฝึกยังไงให้ทุกขนาดของเราเป็นขนาดที่มั่นคง แล้วก็นำไปสู่การเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญได้อย่างแท้จริงในชีวิตประจำวันของเราเอง อันนี้น่าจะเป็นการบ้านให้เราไปลองฝึกกันดูนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับ ที่ฝากไว้ให้คิดกันต่อ